มันของเราได้มาแล้วนะคะ หัว หนึ่งกอ หนึ่งกอได้ประมาณ 5 หัวแล้วก็ยังไม่ขึ้นอีก ไม่ได้เอาขึ้นมาเพราะว่าหัวมันยังไม่โต อันมันก็น่าจะได้แล้วนะแม่แยะขึ้นมาแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปชำต่อนะคะ
ให้ตัดดี
เด็ด อันนี้เดี๋ยวเราจะต้มมันญี่ปุ่นกินกัน วันแม่ <laughs> วันแม่ เราไลฟ์สด อันนี้แม่เอาอันนู้นก่อน นั่นน่ะที่มันนั่นน่ะหัวมันอันนี้ขึ้นมา หัวแยะมากเลยนะคะอันนี้ ดินแยะมาก หัวโผล่ขึ้นมาข้างบนเลยนะคะเนี่ย อุ้ย หัวใหญ่มาก ดูผลงานนะคะ หัว
มีแค่สองกอ
มันลงหัวแล้ว แต่ยังไม่พอขายนะคะ มีพอกินไปก่อน เพราะว่าเหลือแปลงพวกนี้ยังไม่ได้ดูว่ามันมี น่าจะมีลงหัวแล้วดินแยะหลายต้นเหมือนกัน
นี่ไปชักใหม่
นี่นะคะ